เบาะปรับได้ 8 ทิศทาง และก็มี Energy Start Push Start ครบทุกชุดครับผมคุณลูกค้า สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับป๊อกกี้ TR Car นะครับ นึกถึงป๊อกกี้นึกถึง TR Car เสรีไทย 73 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube TR Car นะครับ รถมือ 2 นะครับผม แล้วก็ Line @TR Car นะครับ ด้านใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยนะครับผมนะฮะ วันนี้ป๊อกนำเสนอคุณลูกค้า Toyota Camry 2.0G ปี 2016 ครับ เราเชิญชมได้เลยนะครับผม รถดี รถเด่น รถคุณภาพต้องที่ TR Car เสรีไทย 73 ครับคุณลูกค้านะครับ วันนี้ป๊อกมานำเสนอ Toyota Camry 2.0G ปี 2016 นะครับ คันนี้คุณลูกค้าทราบหรือไม่ว่ามีข้อดียังไง ข้อแตกต่างยังไง คันนี้เป็น minor change นะฮะเป็นเกียร์ถุงแล้วก็จะมีเกียร์ธรรมดา วันนี้เราจะเสนอ 2 คันเลยนะครับ คุณลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญ ราคามือหนึ่งอยู่ที่ 1,319,000 บาท เราขายเพียงแค่ 629,000 บาทเองครับคุณลูกค้านะ Toyota Camry ปี 2016 เนี่ย มาด้วยกระจังหน้าโครเมียม และก็ดีไซน์รูปลักษณ์หรูหรา เป็นรถระดับผู้บริหารนะครับ รอบคันออกแบบเอกลักษณ์มาที่ให้คุณลูกค้าได้ดูได้วิเคราะห์ว่าจะใช้รุ่นนี้หรือไม่นะครับผม นะครับ เดี๋ยวตาพาคุณลูกค้าชมระบบเครื่องนะครับ เป็นเครื่อง VVTi ครับผมคุณลูกค้า ระบบเครื่องวันนี้เป็นระบบเครื่อง D4S นะครับ D4S นะครับ เป็นมายังไงนะครับ เป็นระบบวาล์ว VVTi IW Camshaft ฝั่ง ID ไอเสียนะครับ องศาได้มากขึ้นนะครับ และจะมีทั้งหมด 8 หัวฉีดนะครับ แยกเป็น 4 หัวฉีดนะครับ เป็นหัวฉีดที่เขาเรียกว่า direct injection นะครับ ติดตั้งในห้องเผาไหม้นะครับผม และก็อีก 4 หัวฉีดติดตั้งในห้องท่อรวม ID นะครับ หรือว่าเรียก Pro Injection นะครับผมนะครับคุณลูกค้า เป็นไง ความสะอาด ความปราณีตในการทำความสะอาดห้องเครื่อง ห้องโดยสารของ TR Car เราเน้นย้ำเป็นพิเศษเลย คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลไม่ต้องสนใจอะไร แค่เดินเข้ามาหรือขับรถเข้ามาที่ TR Car เสรีไทย 73 และคุณลูกค้าจะพบกับข้อนำเสนอดีๆต่างๆ ให้คุณลูกค้ามากมาย เพราะว่า Camry เนี่ยมีการตอบรับต่อสนองต่อการใช้รถของโตโยต้าจะขึ้นเป็นอันดับที่ 2 รองจากโคโรล่านะครับ มีอยู่ทั้งหมด 6 เจนแล้วครับ เริ่มตั้งแต่ปี 1991 นะฮะคุณลูกค้าสามารถ search ได้เลยว่า Toyota Camry เนี่ยเริ่มผลิตพคศอะไรนะครับ และมาที่ Gen 6 คันนี้ มีระบบรองรับด้วยการออปชั่นต่างๆ มากมายนะครับ เดี๋ยวป๊อกจะพาคุณลูกค้าเข้าดูในรถได้เลย ครับผม ระบบห้องเครื่องนะครับ ห้องโดยสารนะครับคุณลูกค้าของเรามีความพิถีพิถันในการบำรุงรักษาทำความสะอาดครับ โดยการสปาห้องเครื่องสปาห้องโดยสารให้คุณลูกค้าได้ใช้รถจริงสะอาดเหมือนรถใหม่เลย คุณลูกค้าที่สำคัญเบาะปรับได้ 8 ทิศทาง และก็มี Energy Start Push Start ครบ Start ครบทุกชุดครับผมคุณลูกค้า วันนี้พบจาก present คลิปต่างๆ แค่นี้ แต่ว่าคุณลูกค้าอยากชมรถตัวจริงเข้ามาเลยที่ TR Car เสรีไทย 73 ครับผมนะ หรือฝากใต้คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะครับ YouTube TR Car แล้วก็ Line ID นะครับ แล้วก็ Facebook TR Car รถมือ 2 ด้านล่างนี้เลยนะครับ คุณลูกค้า คุณลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอน เข้าดูรถได้ดูรายละเอียดได้สอบถามได้โดยตรงเลยครับผม วันนี้ป๊อกก็พาคุณลูกค้าดูเบื้องต้นก่อน สนใจอยากสอบถามอะไรละเอียดเพิ่มเติมด้านล่างเลยครับผมนะครับ สวัสดีครับ
หากดูแล้วชอบใจ ชอบใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ และกดติดตามเราได้ที่นี่เลย